สวัสดีค่ะพาไปโรงเรียนแต่เช้า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ก็ไปส่งน้องพามเข้าโรงเรียนเสร็จแล้วนะคะ ขากลับมาก็คือแวะผ่านร้านซาลาเปาเจ๊อ้วนนะคะอำเภอเมืองชัยนาทค่ะ เดี๋ยวจะซื้อไปลองชิมที่บ้านนะคะ แม่ซื้อไส้ หมูสับมาสี่ค่ะ แล้วก็ ซื้อไส้หมูหน่อไม้มาสอง แล้วก็ไส้ถั่วดำสองค่ะ แต่ที่ร้านก็มีไส้เพิ่มเติมก็มีไส้ถั่วเหลือง แล้วก็ ไส้อะไรนะจำไม่ได้แล้ว แม่เอามาสามไส้ค่ะ เอามาลอง นี่เอวาจิกดูดิ เอวาจิกเป็นรูเลย ค่ะไม่ไหวแล้วค่ะหิวค่ะก็เลยต้องกินในรถเลยค่ะเดี๋ยวจะมากินให้ดูนะคะนี่ค่ะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นหมูนะคะอืมเอวา อืม อืมเนี่ยหมูค่ะ หมูเป็นก้อนเลยโอ้โหอร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ ร้อนๆด้วย อืม อืมอร่อยค่ะ อืมเอามา อืม อร่อยค่ะ ร้านเจ๊อ้วนซาลาเปาอยู่ริมน้ำจังหวัดชัยนาทค่ะอยู่ในเมืองเลยค่ะ ร้านจะอยู่ริมน้ำเป็นร้านเก่าแก่ขายมานานแล้วค่ะ อืม เมื่อกี้นะคะกินไส้หมูสับไปนะคะรสชาติ หอมหมูสับอร่อยกลมกล่อมค่ะอันนี้ลูกที่สองนะคะลูกที่สองจะเป็นไส้หมูหน่อไม้นะคะหมูหน่อไม้ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีหน่อไม้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ดูใกล้ๆค่ะหน่อไม้โอ้โห เดี๋ยวเราจะลองชิมไส้นี้ดูนะคะ อืม อืมหน่อไม้ขึ้นจมูกเลยอะ มีหน่อไม้มีไข่ อร่อย รสชาติมันจะ เข้มข้นไปแบบ กลิ่นหน่อไม้ แต่อร่อยค่ะอร่อยทุกไส้เลยค่ะ
มาซื้อไก่โดยเฉพาะ <laughs> ลุงบอก
เข้าอำเภอ
มาซื้อไก่โดยเฉพาะ
ที่ผมยืนอยู่ก็คือร้าน
เออมาซื้อไก่
ไก่ทอดคุณป้านะครับ
มาซื้อไก่โดยเฉพาะ
คุณป้าเป็นคนนคร
นัด นัดพบที่หน้าอำเภอ
แล้วมา อยู่ที่จังหวัดชัยนาท
พบนัดที่หน้าอำเภอไหนไปไหนได้แล้วอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเลิกคุยทั้งอำเภอนะนัดพบที่หน้า
ขายไก่ทอด ผมถือว่าเป็นไก่ทอด
ยังเลยครับ
ที่เป็นสูตรของทางใต้โดยเฉพาะ
อีกอีกแป๊บนึง
ปีกปีกยังไม่สุกจ้ะแต่วันนี้สุกทั้งวันเลย
ผมเป็นคนหาดใหญ่
รอแป๊บนึง
แน่นอนที่สุดจ้า
ทุกครั้งที่เห็นร้านไก่ทอด
จ้าถูกแล้วค่ะ
ผมมักจะจอด และซื้อทาน
ไก่ยังไม่สุกแต่วันนี้หมอบอกสุกทั้งวัน
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วที่เจอจะไม่ได้สูตรทางหาดใหญ่แท้ๆแต่ร้านนี้
ต้องกลัว
กำลังจะขึ้นเลย
ถือว่าเป็นร้านหนึ่ง
เอากี่ปีกันลูก
พูดอ่ะ
ที่สูตรใกล้เคียงกับไก่ทอดหาดใหญ่มากๆ
สิบห้าค่ะ
ร้านคุณป้าที่ผมเห็นแล้วจากที่ซื้อมาลองทานดูถือว่ารสชาติโอเคมากๆไก่ทอดทางใต้
โลกจ้ะ
หรือไก่ทอดหาดใหญ่หรือจะเป็นสูตรของไก่ทอดนครศรีธรรมราชก็คือสูตรของคุณป้าเนื้อไก่จะดูแห้งแต่ข้างในจะฉ่ำหรือเรียกง่ายๆว่าภายนอกจะดูแห้งกรอบแต่เนื้อไก่ข้างในจะยังคงฉ่ำอยู่รสชาติก็จะออกเค็มนิดนึง ทุกครั้งที่ผมไปส่งลูกสาวขากลับก็จะแวะซื้อไก่ทอดของคุณป้าเกือบทุกวันผมติดใจในรสชาติไหมคำตอบคือใช่ครับผมติดใจในอัธยาศัยคุณป้าไหมคำตอบคือใช่ครับและสิ่งสำคัญผมชอบบรรยากาศของการยืนซื้อของเห็นผู้คนผ่านไปผ่านมาเห็นผู้คนลงมาซื้อเห็นผู้คนพูดคุยผมเรียกมันว่าสังคมโซเชียลที่มีชีวิต ไก่ทอดสุดอร่อยกับข้าวเหนียวร้อนๆพร้อมเสียงหัวเราะของคุณป้าเพียงแค่นี้ทุกๆเช้าก็จะเป็นวันดีๆของคุณได้ เราได้เห็นวิถีชีวิตของคนเราได้เห็นเราได้เจอคนตัวเป็นๆอาหารอร่อยไก่ทอดอร่อยข้าวเหนียวร้อนๆและยังเห็นชีวิตของคนผมถือว่าทุกๆเช้ากับร้านรถเข็นไก่ทอดของคุณป้าคือครัวของเราคือแหล่งเติมพลังร่างกายและอาจจะเป็นแหล่งเติมพลังชีวิตให้เราได้ขับเคลื่อนทั้งร่างกายและจิตใจในสภาวะสังคมที่ตึงเครียดแบบนี้ไก่ทอดคุณป้าตั้งอยู่ใกล้ๆก่อนถึงโรงเรียนวัฒนาจังหวัดชัยนาททุกๆเช้าจะเห็นคุณป้าทุกๆเช้าเราจะได้กลิ่นไก่ทอดหอมๆใกล้เข้าไปอีกนิดเราจะได้ยินเสียงหัวเราะของคุณป้า ร้านที่ตั้งขายอยู่ริมทางกับรสชาติแบบนี้ผมถือว่าโอเคมากๆราคาก็ไม่ได้สูงจนเกินไปชิ้นละสิบห้าบาทยี่สิบบาทผมถือว่าร้านของคุณป้าจะเป็นครัวที่ทำให้คนละแวกนั้นได้ฝากท้องเพื่อเติมพลังให้กับตัวเองได้ออกไปสู้ชีวิตได้ออกไปทำงาน
มือป้านั่งฝักไก่
ส่งไหวเปล่า
ต่ำกว่าสามสิบโล โอ้เมื่อก่อนป้าขายสองกิโลห้า
เมื่อเราทานพร้อมกับข้าวเหนียวร้อนๆความหวานของข้าวเหนียวมันคือความลงตัวของสองรสชาติที่อร่อยซึ่งถ้าเราได้กินขณะร้อนๆก็จะยิ่งทำให้ความอร่อยมันกลมกล่อมและสุกงอมไปด้วยรสชาติถึงน้ำถึงเนื้อสิ่งที่ขาดหายไปจากไก่ทอดของสูตรคุณป้าก็คือหอมเจียวแต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญผมเชื่อว่ารสชาติไก่กับข้าวเหนียวร้อนๆของคุณป้าแค่นี้ก็อร่อยสำหรับคนที่ต้องจากถิ่นฐานห่างเหินจากรสชาติแบบนี้มานาน
แม่ค้าพอทำส้มตำแล้วก็แขนบวมเลยก็เลยหยุดไปเลยจากหลายปีแล้วไม่ได้ทำ รถอีแต๊กรถอีแตนอะไรก็ว่ากันไปจ้ะ
จัดไป
อ่า
เหนือสิ่งอื่นใด
สาว
นอกจากคุณป้าจะขายไก่ทอดที่รสชาติอร่อยแล้วผมเชื่อว่าจากรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคุณป้า
สาวส่งเคฟ อ่าสี่คอ สี่คอ
สาวเล็กสี่โกเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
ก็จะทำให้คนที่ผ่านไปผ่านมาหรือแวะจอด
ได้
อ่าได้ครบแล้วลูก
ซื้อไก่ทอดของคุณป้าก็ได้ผ่อนคลายอย่างน้อยที่สุดไก่ทอดอร่อยแม่ค้าหัวเราะยิ้มตลอดก็
วันนี้เอาแค่นี้
กินไม่
ทำให้เราสบายใจอิ่มทั้งท้องและอิ่มใจ
อันนั้นนอกอันนั้นเดือดแล้ว
คนกินลาพักร้อน
ไปใน
ใครสนใจไก่ทอดนครมานะคะอยู่แยกท่าเจงค่ะ ค่ะคนตายค่ะคนตายค่ะไก่นครค่ะ <laughs> ต้องรีบมาซื้อตอนเช้านะคะสายก็หมดค่ะ
เหมือนเหมือนกินอยู่แถวบ้านเลยใช่ไหม
ไม่เกินเก้าโมงเช้า
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน นี่ก็นครจ้า
นี่กันนคร
นครราชสีมาเปล่า
นครครับนครไก่ทอดนคร ใช่ ใช่ นครครับนครไก่ทอดนคร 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 นครครับนครไก่ทอดนคร
ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ มีความสุขทุกวัน กับวันดีๆนะคะ
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up.